เฮ้ยมีคนเต้นด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนเต้นด้วยอ่ะโอ้ผ่านมาหลายวัน
เข้าใจไหม
ทำไมเขาไม่เต้นอ่ะวันนี้
เริ่มเป็นคนคนเดียวกัน
อ๋อเริ่มเป็นคนคนเดียวกันแล้วนี่แสดงว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยงานมัน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่ได้รู้แล้วเขาไม่ได้รู้แล้วหรอว่าเราอยู่ที่ไหนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวครับ
ครับพี่กวาง
นี่เรามางานโรแมนติกไม่ใช่
ทำไมอ่ะพี่ก็ อ๋อไม่ใช่หรอ
นี่เรามางานโรแมนติกไม่ใช่งานสกานะ
เอาละฮะแต่ไม่เป็นไรเนี่ยครับ
อ้าว
แล้วเรา
พยายามจะทำให้พี่กวางเขาเล่นด้วย
เราโรแมนติกแบบ
พี่กวางหมดแรงแล้วครับพี่
ได้
พี่กวางเดินเนี่ยหยิบบิดแล้วเนี่ยผมเซ็งมากเลยไม่ไหวแล้วเนี่ย
กวางหมดแรงแล้ว อ้าว หาพี่กวางก่อนนะฮะต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้ามาต่อนะครับในช่วง
เอายังไงยังไงอ่ะ
Tactic Trip รายการ Tactic ต่อนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเราก็ยังอยู่ที่สวนผึ้งนะจังหวัดราชบุรีแต่ว่าณตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ อือหือ
เราอยู่ที่บ้านของเทียนงาน Shining Candle ครับ
เขาก็บอกอยู่ว่ามันไม่ใช่งานสกาจะเต้นทำไม
จะเต้นทำไม
ฮะเต้นทำไม
ไม่เราบิ้วไงเราบิ้วให้คนที่มางานเนี่ยบางคนเขาอาจจะอยากจะโรแมนติกแบบสนุกสนาน
อาบิว อ๋อ ครับ
อืม
แล้วก็ไปบิ้วว่า อย่างเงี้ย
เฮ้ยพอก่อนเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าที่นี่มันคืองานอะไรแล้วตอนนี้งานเนี่ยมันเป็นงานยังไงพี่
ไม่ได้หรอ อ้าว อ๋อ รูปแบบงานมันเป็นยังไงคะ
เราจะได้เห็นอะไรที่พี่บอกว่าเห็นแสงระยิบระยับไปทั่วสวนผึ้งเนี่ยมันคือหลอด LED ที่ผมเห็นระยิบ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 ตรงนี้ใช่ไหม
หิ่งห้อยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทั้งงานนี่ทุก
ไม่ใช่
อย่าบอกอย่าจ้องนาน
คนจะมาจ้อง LED นี่ใช่ไหม
อย่าจ้องนานจ้องนานปุ๊บหันมาปุ๊บวิ่งวิ่ง
ฮะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
อ๋อ
งานเป็นยังไงคะที่บ้าน
ครับสำหรับงานนี้เป็นงานเทียนเป็น
ครับ
Romantic Festival นะครับ
อ๋อ
นี่ไงเข้ากับทีมของเราเลย
ซึ่
ครับ
งจะได้พบเทียนเป็นหมื่นๆดวง
เป็นหมื่นดวงเลยไม่ใช่หลอด
พร้อม
LED
ประติมากรรมเทียนสวยๆ
ไม่ใช่
โอ
ท่ามกลางบนยอด้เขาอากาศเย็นๆดนตรีเบาๆ
โอ้โห มันช่างเหมาะเหลือเกินจุดเทียนนะ
หมอนะ หมอการทำอะไร
แสงที่เหมาะกับการที่จะไปนั่งฟังเพลงเพราะๆ
บอกหน่อย อยากรู้มากเลยเหลากันมาทั้งวันเหลากันมาหลายต่อหลายวัน
เล่า
เหล้า
เหลาไม่ใช่เล่าอันนี้เราคุยกันเราเล่าสู่กันฟังแต่สองคนนี้เวลาอยู่ด้วยกันเขาเหลากันเอาจะให้แหลมให้ได้
ครับ ได้ เหลา ครับ
นะทำไมอ่ะให้มาถึงงานแล้วมันต้องโรแมนติกดิ
โรแมนติกไง
ทำไมนี่เอ้าก็
นี่บรรยากาศเป็นใจมากเลยนะ
จีเจเมโอเดแปด
ใช่ไหมน้องอ้นเดี๋ยวเราก็ไป
ทำไมอ่ะ
ฟังเพลง
อ่า
แล้วก็จุดเทียน
ดู soft ลงนะดู soft ลงนะ
นั่ง
ทำไมดู soft ลงอ่ะ
บ้าเราก็จุดเทียนแล้วก็ไปแบบไปนั่งใต้แสงเทียนอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้เดี๋ยวถามพี่กวางกันดีกว่าพี่กวางครับก่อนที่เราจะเข้าไปในงานเนี่ยเราควรจะทำอะไรก่อนที่จะเข้าไปในงานหรือเปล่าเตรียมตัวยังไง
ควรจะเตรียมตัวอะไรก่อนไหมคะ
อืม
ก่อนที่จะเข้าไปในงานเนี่ยนะครับเรายังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรม
ค่ะ
ครับ
ที่สามารถทำได้อย่างเช่นเพ้นเสื้อ
คือ เพ้นเสื้อเหรอพี่
เพ้นเสื้อให้กัน
ใช่ ใช่ครับเพ้นเสื้อให้กัน
แลกเสื้อกันเหมือนแลกใจกันใช่ไหมคะน้องอ้น
ใช่
นะ
เพ้น
อ่
เพ้นเสื้อแลกใจเสร็จแล้วก็ใส่กันไปในงาน
เออ ใช
ใช่
่
โอ้โห
เห็นไหม
อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากคือพี่เมย์ก็
ครับ
paint ให้คุณอ้นคุณอ้นก็ paint ให้คุณเมย์
ครับ อ่า
อ่าแต่แกไม่มีใครเพ้นให้เนี่ย
อย่างนี้ แล้วที่เหลือถอดออกหมดเลย เหลือแค่เสื้อตัวเดียวเดินเข้างานไป
จะบ้าแล้ว
ดีมากเลย ไม่ใช่อย่างนั้น
งั้นขอไซส์ XL แล้วกันใส่เป็นกระโปรงมาเลย
ไม่ได้อย่างพี่เมย์ต้องไซส์
เออ
S S
S
S
S S
ช่างมัน เอาเป็นว่านะตอนนี้พวกเราจะเดินทางไป paint เสื้อกันก่อนที่เราจะเข้าไปในงานใช่ไหมฮะ
อ่ะ ใช่ไหม
เขา paint ให้กัน
อ่ะใช่
ผมแล้วผมจะเพ้นให้
เขามาสองคนเนี่ยเขาเพ้นให้กัน
ไหนมาดมหัวหน่อยสิ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายหัวเน่าอยู่เลยอ่ะ
หัวเน่าอยู่เลย
ผม paint ให้พี่กวางแล้วกัน
เออ
อ้าวได้ครับ
พี่กวางยังจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยทำท่าสลังเฮโยกัน ก่อนที่เราจะเหยอกันไหมเอ๊ะอะไรนะเหยอเอนี่เหยอเอ
เยอะ เอ๊ะเนอะ
เหยอเอเนอเหยอเอเนอเอองงเหยอเอเนอนี่เป็นภาษากะเหรี่ยงแปลว่า
เยอะเอ็นเนอเยอะเอ็นเนอ เออ ฉันรัก
ฉัน
ฉันรัก
เธอ
รักเธอโอ้โหนี่จำได้ดีผม
เธอ
แน่นอน
จำได้แต่เหยอ ช่างมันเถอะเอาว่านะตอนนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราต้องเข้าไปทำกันก่อนที่เราจะเข้าไปในงาน
ครับ
นั่นคือการ paint เสื้อผม
ใช่
ใช่ครับ
paint ให้พี่
ได้ครับ
พี่เมย์ paint ให้คุณอ้นคุณอ้น paint ให้
อ้าวน้องอ้นก็เป็นให้พี่เมย์
พี่เมย์แล้วพี่
อ่า
paint ไม่ paint ให้ผมเหรอ
ได้ครับ
พี่โหพี่บังถ้าพี่พูดเหมือนโดนบังคับอย่างนี้พี่ไม่ลอง paint ให้ผมก็ได้
เฮ้ยน้อยใจเอ้ยเนี่ยแหละพอคนเริ่มคบกันจะเกิดการน้อยใจกัน
อ่า
ใช่ครับ
ฟังต้องเข้าใจนิดนึง
คนหัวเน่าน้อยใจทุกคนใจน้อยทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไป paint เสื้อกันดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูดนตรีกันข้างบนด้วยนะคะไป
ครับ ไป
ไปกันเลยครับ
Rude girl, rude girl, rude girl comes to town. See the boys, see the boys, they all gather round, going wild, that beauty, that little country girl. Rude, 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 Rudy, Rudy girl, rude girl comes to town. She joins the rude boys now. What can one say? She left the country for the town.
ของผมเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมอันนี้เป็นสเก็ตนี่เป็นพี่กวางขับรถออฟโรดพาพวกเราเที่ยวนะครับนี่เป็นการ์ตูนพี่กวางนี่ถือวอลด้วยเดี๋ยวผมจะวาดแล้วก็มีถือวอลแล้วก็จะมีคำพูดของพี่กวางพูดว่า เคยเห็นกวางพูดได้เปล่านี่ก็คือพี่กวางของเรานั่นเองนะครับพาพวกเราเที่ยวนี่สเก็ตมาแล้วนั่งขับกระบะออฟโรดอยู่พาพวกเราขึ้น ไม่ห้วยคอกหมูก็เขากระโจมนี่เดี๋ยวผมเริ่มร่างเลยแล้วกัน แล้วคุณผู้ชมอันนี้นี่ต้องตั้งใจมากนะครับเพราะว่านี้เนี่ยเวลาร่างปุ๊บทีเดียวคือไปเลยเพราะมันไม่มีดินสออันนี้เป็นปากกาอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นมันต้องแบบว่าค่อนข้างจะเป๊ะอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้เมย์ร่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่จะวาดเสื้อให้ที่จะเป็นเสื้อให้น้องอ้นนะคะ ง่ายค่ะได้ใจความ หมายชัดเจนเพราะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปในงานใช่ไหมคะก็จะต้องมีสาวๆเนี่ยอยู่บนงานเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนค่ะว่าคนนี้ มีเจ้าของแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะอ่านแล้วเข้าใจ
Rudy girl comes to town. See the boy, see the boy. They all
นี่นะครับ เป็นภาพสเก็ตของพี่เมย์นั่นเองนะฮะ ผมเป็นคนชอบวาดรูปเหมือนอยู่แล้ว สังเกตตัวเลขให้ดี อันนี้ชัดมาก มีการกระโดดด้วย แปลว่ายังฟิตอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าออกมามันจะเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า
ครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางทริปต่างๆนะครับ ในสวนผึ้ง ที่จะทำให้คุณเทอรี่นะครับ เป็นเส้นทางที่เรา ไปในวันนี้ครับ แล้วก็ในเทปที่ผ่านๆมานะครับ หลายๆวันที่เราได้มาเที่ยวในสวนผึ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางเขากระโจมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเทียนนะครับ ไปตามถนน 3087 นะครับ ก็จะขึ้นสู่ยอดเขากระโจมนะครับ
เอ๊ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เสื้อที่เราเพ้นท์นะครับ เป็นไง
ไม่น่าเชื่อเลย
เดี๋ยว present งานของตัวเองหน่อยอ่ะพี่เมย์ก่อนเลยพี่เมย์ก่อนเลย
เอาได้ ไม่ก็อย่างนี้คือเดี๋ยวต้องขึ้นไปที่งานใช่ไหม
จ้ะ อ่า
ไปฟังดนตรีเมื่อกี้เห็นมีสาวๆเยอะมาก
จ้ะ อ่าฮะ
ถ้าบอกว่าปล่อยน้องอ้นเดินขึ้นไปเนี่ยนะ
จ้ะ
สาวๆจะต้องมาแบบรุมน้องอ้นกันแน่นอน
ไม่ได้ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวอันตรายมากคุณผู้ชมเห็นผู้ชายไว้หนวดไว้เขาไม่ได้เดินเข้ามาโกนหนวดเขาซะงั้น
พี่ก็เลย ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทีนี้ก็เลยบอกว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าโดนจองแล้ว
โดนจองแล้ว
อืม
ปักป้ายเลย
reserve นี่
จองแล้ว
จองแล้วจ้ะ
เวลาใส่ปุ๊บคนจะได้ไม่มองเพราะว่าจองแล้ว
อ๋
อ๋อจองแล้ว
ใจป้า
อ
อ๋อนี่เป็นที่มาของลายเสื้อนั่นเอง
นั่นไง
อ่ะคุณอ้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ตามภาพเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
สามเดี๋ยวมันมีเลขสามนี่ใบหวยหรืออะไร
<laughs>
31คืออะไรฮะ
อ๋อมันเป็นโค้ดลับให้เรารู้กันเองฮะ
31 แล้ว
ไม่พี่อยากจะบอกว่าอะไรป่ะนี่อ้นกะให้พี่ใส่ถึงปีหน้าเลยเหรอคะ
อ่ะถูกต้องแม่
31 คืออะไรอ่ะ
มันบอกอายุให้ฉันเฉยเลย
อ๋อพี่อายุ31แล้วเหรอ
ดีดปากเลย
ไม่ใช่
เออ
ไม่เป็นเลข lucky number
อ๋
ใช
เลข่นำโชค
อ นี่
นี่ขนาด
บ้า
นี้ยังกระโดดพลิ้วอยู่เลยนะฮะน่า
มันพูดว่าอะไร31แล้วนะเหรอ
แล้วอืม
อ๋อ31 แล้ว
อ๋อ อืม
31 แล้วguRu
นี่
TV
แต่แล้วguRu TV
เออ
อ้าวแล้วของพี่กวางอ่ะพี่ อันนี้คือ paint ให้ผมเหรอ
เฮ้ยเลิศมากอ่ะ
สวยมากสวยมากนี่
จริง
บูเทอรี่ครับ
สวยมาก
อันนี้คืออะไรพี่ ดวงชีวิตผมตามเส้นลายมือใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าทางแกจะดวงตก
โอ้โห
ครับก็เป็นแผนที่ท่องเที่ยวที่ต่างๆที่เราไปเที่ยวมาในสวนผึ้ง
ดวงแดงเนี่ย อ๋อ
นี่ไงที่เราไปเที่ยวกันม
โหพี่ paint ให้ผมเหรอ
ครับ
า
นี่สวยมาก
โหเจ๋งมาก อันนี้พอเอานิ้วสัมผัสเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีภาพขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ไปจุด warp warp ไปเลย
ไม่ใช่ นี่ของผมก็มีให้พี่เหมือนกันนี่ดูนี่ของผมก็มี
นี่
อันนี้
อาร์ตมากอ่ะ
สวยอ่ะสวยมาก
เป็นพี่กวางนี่ ผม paint รูปพี่ตอนขับรถพาพวกเราเที่ยวนะฮะ รถอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่สีนะฮะ แล้วก็มีนี่มีพูดด้วยพี่กวางพูดว่า เคยเห็นกวาง
พาเที่ยวไหม
พาเที่ยวไหมนี
ผ่าเที่ยว่ไหม
เออ
ก็เห็นหน้ารถพี่เขียนว่าเคยเห็นกวางพูดได้ไหมแต่ปกติ
อ๋อ
เราเนี่ยไม่เคยเห็นกวางพูดได้ แต่พี่กวางพาพวกเราเที่ยวก็เลยถามงี้เนื้อมีทางขึ้นเขากระโจมด้วยครับนะครับอันนี้เป็นวอลนะฮะแต่ว่าลงสีไม่ทันวอลกับเสื้อเลยสีเดียวกัน
ใช่แล้ว นี่หว่า
ไม่เป็นไรนะฮะ
ได้ครับ ครับ
อ่ะเราแลกเสื้อกันเลยไหม
นี่ เราแลกเสื้อกันเลย
แลกเสื้อกันเลย
โอเค
ครับ
นี่ของบอลนะคะ
เราแลกเสื้อนี่เราเป็นนักฟุตบอลใช่ไหมฮ
ขอบคุณมากฮะ
แลกเสื้อกัน
ะนี่ครับพี่
นี่ค่ะ
ครับ
น
นี่
ี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ
โอ้ โหเท่มากเท่มากอ่ะโอเคสำหรับรายการ Tactic ต่อนะฮะในช่วง Tactic Trip ในวันนี้นะครับเราก็ได้ทำกิจกรรมกันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับต้องถามกันต่อว่าหลังจากที่เราทำกิจกรรมนี้เสร็จ
อืม
วันพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อครับ ดีกว่า
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาที่บ้านของเทียน
ครับ
ค่ะ
งาน Shining Candle
อ๋อก็คือต่อจากตรงนี้แหละ
นี่ Shining Candle
ใช่ครับ
นี่พวกเราก็จะเข้าไปในงานกันแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ นี่พี่กวางก็พาเราเที่ยวอีกหรือเปล่า
พี่กวางพาเราเที่ยวแล้วแน่นอน
ไม่ไปแล้วครับ
อ้าวทำไม
อ้าว
อ้าว
พี่
ไม่พี่
แต่เดี๋ยวเจอผมแน่
เดี๋ยวเจออ้าวทำไมอ่ะไม่ไปแต่เดี๋ยวเจอกันแน่
เก็บไว้เป็นความลับครับ
ไม่ไปแต่เดี๋ยวเจอกันแน่อันนี้มันเหมือนสารทารบไม่ไปแต่เดี๋ยวเจอกันแน่
อ๋อเป็นสไปซ์ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หาเรื่องนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
พี่กวางเขาพูดดีๆก็ไม่ได้พูดหาเรื่อง
อ๋อโอเคเอาเป็นว่างั้นวันนี้นะทริปของเรานะที่มาที่ราชบุรีสวนผึ้งวันนี้เนี่ยก็โรแมนติกจบไปอีกหนึ่งวัน
เออ อืม ใช่
ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้ถ้าอยากจะรู้ว่างาน Shining Candle เนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนนะครับกลับมาติดตามให้ได้กับรายการ Tactic แขกต่อในช่วง Tactic Trip ครับ
เย่เย่
เราอยู่กันที่บ้านหอมเทียนนะครับงานวันนี้ที่เราจะพาทั้งสองคนเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานที่ทำให้สวนผึ้งเนี่ยนะฮะสว่างไสวไปหมดเลยด้วยแสงเทียนกับงานที่มีชื่อว่า
บรรยากาศโรแมนติก ใช่แล้วค่ะ อืม
Shining Candle นั่นเอง